สวัสดีค่ะ วันนี้เรามาตำ
เออไม่
สวัสดีค่ะ
วันนี้มาเป็นแม่ค้าขาย
ส้มตำนะคะ เป็นตำเส้นเล็กค่ะ นี่นะคะพริกผงชูรส
ใช่รู้จักงานประหยัด
ตำพริก
น้ำพริก
เสร็จแล้วก็ใส่น้ำตาลปี๊บหนึ่งบ่วง ปอบ่วงก็อ่อนเอา บ่วงเกือบหัก
นะเหมาะเป๊ะ
แล้วก็ใส่ชูรสหนึ่งช้อน แล้วก็ใส่น้ำปลาร้าสูตรผีบอก
แซ่บเลย
แซ่บสุด
ฟันเอาบะ
ใช่ค่ะ มีคนมาเข้าฝันให้ต้มสูตรนี้
โอ้
นี่นะคะ
เป๊ะ
สีสัน ว้า
โอ้โห
ว น่ากินมาก ปลาร้าหอมนะคะ ได้ แล้วเราก็โคเลก่อนเพื่อที่จะให้น้ำตาลปี๊บละลาย
เอาเครื่องมามาที่เขาบอก
ขายไงยาย
ประเดกประตูหนาประเดก
นี่นี่นี่
ประเดกประตูปิดตำนานแล้ว
นี่
เททิมแล้ว
ไป
นี่
อย่างว่ารักผสมของประตู
โอ้ย แล้วก็ใส่มะเขือเทศ มะเขือเทศใส่สามลูก
เราเคยเป็นตำนานมาเด้อ
ประตูแค่ ประตูแค่ผิดพลาดมือเดียวหนึ่งประตูมอดเลยแบบนี้ความโคกเลย
จบเลย ดี
หมด
ตูปิดตำนานเลย
ดีนะ ไอแม่ดีนะ แค่ความโคกแต่ทุบโคกนี่จบเลยนะ
ความกกความความโคกความประแดกเลยเด้อ
ประตูปิดตำนานแล้ว ให้ยากประตูแบบนี้ไม่ได้กินดอก
เออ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 
เออ ไปติดใจก็บ่ได้กินเลยเนาะเขาได้มากินตามป่าเราได้
เออ อย่าครับ ไม่มีใครได้กิน
ตำลาวๆนะ อืม
เนาะ
สไตล์บ้านเรา
เนี่ยค่ะอู้น่ากินเวอร์สีสัน อุ้ยสีสันสวยอ่ะ
เออเลิศมาก ปกตินี่คือจานละแปดสิบใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
ราคาทั่วไปเนาะแต่วันนี้เราซื้อสองร้อย
วันนี้ ในราคาแบบพิเศษมาจะใส่
ตำเส้นเล็กนะคะวันนี้
ปอสีหลาน่ากลัวขนาด
อือหือ
กรุงเทพกรุงไทยก็น่าจะ
ใช่ไหมเป็ดปังอืม
อืม
อื มหอมปลาแดกอืมยั่วมากแม่
อืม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 บังคับค่ะ อืม อร่อย อื
อื
ม
ม ถาดอาจจะไม่ค่อย work สักเท่าไหร่นะคะ นี่ตำเส้นเล็กกระแส TikTok อือหือสีสัน อืมแบบหนึบหนึบปูสามตัว ทางพุ่น ตะเวนกำลังโอเคเลย อืม กุ้ง อืม แซ่บเลยจ้ะมันหนึบดิ แอนเพิ่นมาขายของอยู่เนี่ย ดูผุนเพิ่นเฮ็ดถนน ไปบ่ได้ เฮ็ด มาแบบมืดๆหน่อยเนาะ อืม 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 อร่อย น้ำมันกองอยู่ในหมด เห็นปะ อืม ได้ได้ยืนอยู่หันละ ได้ได้
อุ้ย ฉันแน่นะ
ความเบอร์
เด็กหอมเนาะ
อืมปลาแดกได้ เผ็ดขนาดนั้น ถ้าใส่หมดนั่นนะ กูจีนมั้ย กินแก อืม มัน มันมืดจ้ะ ชื่อมังมายาย จะเป็นโควิดปะ
บ่สบายเจ็บคอจังละจักเป็นหยังดอก
เสร็จเนาะถึงลิขสิทธิ์เพลง
ไม่ได้ยินแล้ว
เหรอ อร่อย มันอ่ะนะแซ่บบ่ อันนี้ตักออกครึ่งหนึ่งแล้วเดี๋ยวนี้ได้ หมกเผ็ด
เหงื่อจนแตก
เออ มันใส่เยอะกว่านี้อีก
ค่อยทอดกระตาผักไปเนี่ย หากันได้มุมเมื่อกี้
ค่อยมาเจ๊อะเขาอีหลี ค่อยต้องเอาอุปกรณ์ค่อยมานั่งแล้ว มุมมันไม่ได้ พรุ่งนี้ก็ได้เอง กินเลยแม่จะ บ่
ไม่ฟรีหรอก
อืมดูปู เยิ้มๆ อืม ช่วงกับข้าวแรงเนาะ คนหลาย เปลี่ยนก่อน
อาหารดมมาดาม
จะเมียงมาหุงเยอะ
กูจี๊ดเมียมหุงดมสี่กระดาษเนาะ
อะไรไปให้
เจ็ด เจ็ด
เยอะนะ
เจ็บบ่
อย่าเยอะ
จิ้มยี่มือจนกระเพาะจน เจ็ดเนาะไอ้เนาะแบบนี้ ทั้งเจียทั้งเยี่ยมเนาะ
เออแอม
เนาะสะออนไปเจียดูเลย
อืม
เออจิ้มมือกำกับกระเพาะ
ติดฮะ
ในตรงไหนกระเต้า
ปั้นจะบอก
อืมปั้นไปได้ ทิปไอ้อิดเกาเหลาตีนไก่ ผสมหมูเด้อผสมหมูชิ้น
เหมือนเดิม
อากิมีอ่ะปิอากิมีอ่ะ เออเลือดเลือดใส่เลือดให้แน่ เกาเหลาตีนไก่ผสมหมูลูกชิ้น อีกนี่อย่างอีกห้าสิบบาทแล้วแหละซื้ออีกไปแล้ว
เอาทุกอย่างจะเอาห้าสิบบาท
เออ เออ สามอย่างร้อย สามอย่างห้าสิบตัวไหน
ได้แห่หมด
อันร่มเลยเนาะมันนอกตะบือตะบือจะเนาะเห็นเนาะเห็นเนาะ
แมน ฮะ
เราเราเอาว่าชีวิตเราเหลือห้าสิบห้าสิบเลยนะ
เราจะคิดซบจนบ่คุ้มเที่ยวเลยบาปเรา
เนาะ แลนซ้ายแลนขวาอยู่
นั่งไออิดประดึงจะเหมาะในอะไรไปนะเนี่ย
มือหันเราบอกเอาย่างที่กินง่ายๆแบบบ่ต้องย่ำแล้วบอกเราจนเมื่อยว่าย่ำ
นะ คือ
พอมาเอ้ยมาแฮก นั่ง
มีเร่งลือเหมือนเด้อนะ
เนาะ
อืมเขาปุ่นไปเกลือลังเทียไหนไปเจาะเขาปุ่นลืมเดา
แห่งเดอะ เส้นเล็กล่ะ
ฮะ ตะปันลือแบบไหนเนาะ
พี่เดย์สั่งอะไรเท่า ไอ้เท่าสิตำเส้นใหญ่เออ ไอแม่สั่งเส้นเส้นใหญ่ปะ
เนาะ ตั้งปันโต๊ะใช่ไหม พอฮิเจิงตั้งแต่อะไรอะเนาะก็โตละร้อย แต่อะไรตอน
ดูนจะบะ
ดูนเยอะนะตั้งแต่จุกเมียงอะไรไม่ติมจุกดีครับ
ขอบคุณค่ะ
อ่าเติมน้ำได้เรื่อยๆนะครับผม
อืม
เติมเงินพร้อมเนาะเข้มขี้แลและแก้มไม่เอ็มอยู่เลยอายุอะไร
ปอไวเดอร์ไอ้ละไอ้ลากอันตะเปียละวอสวัสดีค่ะ ขอบคุณค่ะ